นี่ฝรั่งซื้อมาปลูกใหม่ เฟินหงมี่ ปลูกข้างองุ่นครับ นี่องุ่น S48 กำลังทำสาว ใบคานัว อันนี้อีกต้นหนึ่ง นี่ครับ หงจวนซื่อครับทำไมปลูกถี่จัง รอดูนะครับ นี่กล้วยหอมคาวานิช อันนี้กล้วยหอมทองครับ มีทุกอย่างครับ มะนาวกระถาง พริกกระถาง มะม่วงญี่ปุ่น กะเพรากระถางครับ ต้นมั่งมี กล้วยไม้กระถางแขวนข้างกำแพง ต้นทุเรียน นี่นะครับ นี่มะละกอฮอลแลนด์ ฝรั่งไส้แดงครับ กำลังงามครับ รอดูผลงานครับ นี่ผักก้านตง ดอกไม้ก็มี โอ้เก้าชั้น กวักมรกต ใบเตย ถั่วฝักยาว ทุกอย่างครับ นี่กระชายในกระถาง กะเพรากระถาง พริกกำลังออกดอก อีกต้นหนึ่งครับ ใบขนุกำลังทำสาวครับ อันนี้มะระขี้นก ปลูกทุกอย่างที่อยากกิน กินทุกอย่างที่เราปลูกครับ ต้นไหนตายปลูกใหม่ คะน้ากระถาง ปุ๋ยของเราคือขี้ไก่ที่เราเลี้ยงเองครับ ความสุขที่ได้ทำครับ ได้กินไม่ได้กินไม่เป็นไร ขอให้ได้ทำความสุข ลูกก็ได้ห่างจอ ได้ครอบครัวก็อบอุ่น สวัสดีครับ